สวัสดีเจ้าทุกคนวันนี้เราจะมาเนี่ยแกงบอนกัน แต่อันดับแรกเขาต้องไปตัดต้นบอนที่เขาปลูกไว้ก่อนเจ้า และเขาก็ต้องใส่ถุงมือเพราะว่าเดี๋ยวมันจะคันมือเจ้าเขาไปตัดกันเลยเจ้า และนี่นะเจ้าก็คือต้นบอนที่เขาปลูกไว้แล้วเขาก็ต้องมาตัดกันเลยเจ้า ตัดแล้วก็จะได้แบบนี้นะเจ้า และนี่นะเจ้าก็คือต้นบอนที่เขาไปตัดมา แล้วต่อไปเขาก็จะเอาไปย่างแกงบอนกันเลยนะเจ้า ต่อไปก็คือเขาก็มาล่างบอนแล้วก็ตัดบอนนะเจ้า เขาจะเปิดหน้าซ้ายแล้วก็ตัดบอนเลยเจ้า นี่นะเจ้าแต่กี้เขาตัดบอนเสร็จแล้วเขาก็มาล่างบอนเจ้า ต่อไปเขาก็ดังไฟแล้วก็ต้มน้ำไว้รอก่อนนะเจ้า วัตถุดิบในวันนี้ก็คือพริกแห้ง หอมเตียม ใบมะกรูด บะขาม ห้ากะปิ ข่า จิ้นงัวแล้วก็ขาหมูเจ้า อันดับแรกของการตำนะเจ้าเขาก็ต้องใส่หอมเตียม พริก กะปิ แล้วก็ห้าเจ้า นี่นะเจ้าคือน้ำพริกที่เขาตำตะกี้ ต่อไปเป็นขั้นตอนวิธีการทำนะเจ้า อันดับแรกเขาก็ใส่น้ำพริกที่เขาตำไว้ตะกี้ลงไปในหม้อเลยนะเจ้า ต่อไปเขาก็ใส่จิ้นแล้วก็หนังงัวเจ้า ต่อไปเขาก็ใส่บอนลงไปเลยนะเจ้า ขั้นตอนต่อไปนะเจ้า เฮาก็ใส่ข่า บะขามเปียก แล้วก็ใบมะกรูดเจ้า แกงบอนตี้เฮาเยียะไว้ก็เสร็จแล้วเจ้า ต่อไปเฮาก็ไปกิ๋นกั๋นเลยนะเจ้า นี่นะเจ้าทุกคน แกงบอนของเฮาตี้เฮาเยียะมาก็เสร็จเรียบร้อยแล้วเจ้าทุกคน เดี๋ยวเฮาจะมาจิ้มกั๋นเลย หน้าต๋าอาจจะดูบ่ดี แต่รสชาตินี่คือสุดยอดเลยเจ้า นี่ทุกคน เฮามากิ๋นแกงบอนกั๋นเลย วิธีก็คือ นี่ ปั้นข้าวนึ่งแล้วก็จิ้มลงไปแบบอย่างเงี้ย อย่างงี้เลย กิ๋นเข้าไปเลย อืม รสชาติลำ รสชาติเข้มข้นมากเลยทุกคน ใครตี้อยากกิ๋นจะอี้ก็ลองไปเยียะต๋ามคลิปได้เลยนะเจ้า บ๊ายบาย สำหรับใครตี้ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดซับสไครบ์ กดไลก์ กดแชร์ แล้วกดกระดิ่งกิ๊งๆ เพื่อการแจ้งเตือนใหม่ๆ ด้วยนะเจ้า ขอบคุณเจ้า